Product นำเสนออีกหนึ่งคัน ตอนนี้เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ ไม่ใช่ Revo คันนี้ Vigo Vigo คันนี้นะฮะผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงปีสุดท้ายปี สองพันสิบสี่ แล้วก็จะมาเป็น Revo แต่เราทำเบาะ cab เนี่ยนะฮะ ทำมาหลังเต็มนะครับ แล้วก็ทำหุ้มเบาะข้างหน้านี่เราทำแบบสวม คันนี้สีแดง ผสมดำ หรือดำยืนสลับแดงนะฮะนี่ครับ <coughs> ก็ข้างหน้านี่เราทำแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม ผมถ่ายให้ดูช้าชัดนะครับ นี่สวมนะครับนี่ นะ ถ้าดูผิวเผินดูแทบไม่ออกนะครับ แต่ว่าเราสวมเนี่ย เราทำตรงรุ่นของวีโก้เราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็หนังของเราหนาหนึ่งมิลเต็มเป็นหนัง พี วี ซี นะครับ ไม่ใช่ พี ยู ถ้า พี วี ซี นี่หนังสำหรับทำเบาะรถยนต์นะครับ พี ยู นี่เขาไปเลียนแบบหนังแท้ใช้ไปไม่เท่าไหร่ก็จะร่อนกันหมดนะครับ พี วี ซี หนาหนึ่งมิล ประกบด้วยฟองน้ำห้ามิล และก็ลามิเนตด้วยความร้อนด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ทั้งหมดสามชั้นนะฮะใช้กันทนๆหนาๆคือต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบบางๆทั่วไปใช้ไม่เท่าไหร่นะฮะมันก็จะขาดนะฮะปีกแตกทันทีนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยส่วนมากหลายลายนะครับ จะปีกอย่างนี้นะครับ แต่ของเรานี่หน้าสัมผัสนี่เราเป็นหนังลามิเนตใช้กันทน แล้วก็มาเบาะ cab ฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ นี่นะฮะทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิง ตัว นั่งก็จะ ตัวพิงก็จะมีโครงเหล็กอยู่ด้านใน ลงมาก็ล็อกน็อตเบอร์สิบนะฮะข้างล่างสองข้างซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูตำแหน่ง น็อตเบอร์สิบนะครับอ่าลองเปิดให้ดูนะครับว่าน็อตเบอร์สิบมันอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ เราล็อกให้แน่นนี่นะครับ นี่ตำแหน่งนี้นี่ล็อกนี่นะครับ แล้วก็มีโครงข้างในมาจากเบาะเลยนะครับ วิ่งอยู่ข้างในเลยโครงเหล็กแล้วก็ล็อกเบอร์สิบสองข้างนะครับ อ่าอย่างนี้ เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็อย่างที่เห็นนะครับ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ นี่เปิดอย่างนี้นะครับ นี่มาอย่างนี้นะฮะ ครับ นี่แล้วก็ปิดทับลงไป นั่งติดเข่าหรือไม่นี่มาตรฐานชายไทยนะครับ มีหลายไซส์นะ แต่ถ้า สูงเท่าไหร่นะช่างนี่สูง ร้อยหกสิบนะก็หน่อยๆนะครับ นั่งก็พอดีพอดีนะครับนี่ขาเขออะไรก็ยังได้อยู่นะครับนี่นะครับ นี่ให้ดู นะฮะนั่งก็ มั่นใจว่าดีกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ว่าจะให้เหมือนสี่ประตูเลยคงไม่ใช่นะครับ แล้วก็มาดูปูพื้น นี่ปูพื้น ห้าดี ตัวหนา สิบสาม มิลนะครับนี่มีหมุดยึดนะเก็บงานเรียบร้อยหมดเนี่ยผมถ่ายให้ดูข้างล่างเลยข้างใต้นะครับ ส่วนหลัง แล้วก็มาส่วนด้านหน้านะฮะด้านหน้านี่เราก็ทำ นะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์สองข้างซ้ายขวาไว้ให้นะครับ จะเรียกว่า ห้าดี หกดี เจ็ดดี อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะฮะรถ Toyota Vigo นะฮะคันนี้ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งอ่านี่ผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ด้านคนขับนะครับ นี่ก็เป็น ห้าดี นี่ก็เป็นตัวพื้นเป็นพลาสติกนะครับ ก็ใช้กันทนๆนะฮะถูกใจนะฮะโทรมาคุยกันก่อนนะครับ เราอยู่ลาดพร้าว ร้อยยี่สิบสี่ แยกย่อยแยกเก้านะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ถ่ายไทยวิดีโอนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ